สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่
ปอนด์ภูวิน
ปอนภูวิน Rendezvous
Rendezvous FanCon
หายใจแป๊บนึง เอาล่ะ
อย่างแรกเลยนะ ขออนุญาต เหนื่อย
วันนี้ก็เป็นวันที่สองแล้วนะครับ ไหนมีใครเหนื่อยหรือยัง อะไรนะ โอ้เสียงเบามาก
อ้าวเหนื่อยหรือยัง โอเค ได้อยู่ได้อยู่ คือวันนี้อย่างที่ปอนบอกเมื่อกี้คือเป็น day two ใช่ไหมครับผม ก็น่าจะมีหลาย ๆ คนที่ยังไม่เคยดูโชว์ไหนเลย แล้วก็มีหลาย ๆ คนที่หลบ spoil ดังนั้นเพื่อน ๆ ที่อยู่ข้าง ๆ ก็อย่าเพิ่ง spoil อะไรกัน และคนที่ยังไม่ได้ดูหรือยังไม่รู้อะไร บอกเลยว่าวันนี้มีอะไรสนุก ๆ อีกหลายอย่างที่จะรอคุณอยู่นะครับผม
ครับ